ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องความสามัคคีโดยพระมหาประนอมธรรมาลังกาโร วัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย ในรายการปาฐกถาธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพจะได้น้อมนำเอาพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พุทธองค์ได้ตรัสเกี่ยวกับพระบาลีที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ซึ่งแปลว่าความสามัคคีของหมู่คณะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข ซึ่งความสามัคคีนั้นในทางพระพุทธศาสนา มีความสามัคคีอยู่สามประการอยู่ด้วยกันก็คือหนึ่งกายสามัคคี สองจิตตสามัคคี สามธรรมสามัคคี กายสามัคคีก็คือความพร้อมเพรียงทางกายจะทำกิจการใดก็ตามพร้อมเพรียงกันนะในการที่จะร่วมแรงร่วมใจในการทำกิจนั้นให้สำเร็จโดยการที่สมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนจิตตสามัคคี ก็คือมีจิตที่เป็นกุศลมีจิตที่เสียสละมีจิตที่เห็นเป็นอันเดียวกันโดยเฉพาะนะมีศรัทธาเชื่อกรรมและผลของกรรมเหมือนกัน นะมีศีลเหมือนกันในส่วนตรงนี้ก็เรียกว่าจิตตสามัคคีมีจิตเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ส่วนธรรมะสามัคคีก็คือการเกิดขึ้นของธรรมะเช่นโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเกิดขึ้นพร้อมกัน การได้ดวงตาเห็นธรรมก็บังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสมัครสมานสามัคคีของชนแต่ละกลุ่มมิใช่เป็นเพียงการรวมกันเฉพาะร่างกายภายนอก มิใช่เนื่องมาจากการ ร่วมสมาคมธุรกิจอันเดียวกันหรืออยู่ร่วมกันในกลุ่มองค์กรเดียวกันหรือรวมอยู่ในลัทธิความเชื่ออันเดียวกัน ความสามัคคีของมนุษยชาติที่แท้จริงแล้วก็ไม่ใช่เนื่องจากการได้มาร่วมพบปะสังสรรค์กันตามงานต่างๆที่ได้จัดขึ้น ความสามัคคีอีกเช่นกันก็ไม่ใช่เพราะการที่คนทั้งหลาย ได้มาร่วมกันในงานเทศกาลรื่นเริงต่างๆเพราะความสามัคคีดังกล่าวทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่อยู่ในรูปของภายนอกเท่านั้น ร่างกายภายในของมนุษย์ไม่สามารถรับรู้และทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆได้ แต่สิ่งที่จะรับรู้และทำความเข้าใจได้นั้นก็คือสติปัญญาและสิ่งที่จะรับรู้ความรู้สึกนั้นก็คือจิตใจการพบปะกันของร่างกายภายนอกไม่มีความหมายอันใดอีกทั้งยิ่งพบกันบ่อยมากเท่าไหร่ก็ยังมีใจที่ออกห่างจากกันขึ้นเท่านั้น อันนี้ก็คือความจริงที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์เราในทุกวันนี้ ซึ่งสามารถเห็นได้จากในกลุ่มองค์กรเดียวกันก็ยังเกิดปัญหาขัดแย้งระหว่างกัน ในกลุ่มองค์กรเดียวกันก็ยังมีการตั้งพรรคตั้งพวกกัน ในกลุ่มขึ้นมาอีกเพื่อต้องการทำลายโค่นล้มซึ่งกันและกัน การรวมธุรกิจการค้าด้วยกันก็ยังมีการขัดผลประโยชน์จนนำไปสู่การแตกแยก เนื่องจากไม่มีการลงรอยกันในความคิดและจิตใจที่เหินห่างต่อกัน ดังนั้นเราทุกคนต่างก็ประจักษ์อันดีแล้วว่า ความสามัคคีที่แท้จริงนั้นอยู่บนรากฐานของจิตใจ นานๆจะพบกันทีก็ไม่เป็นไร ถ้าหัวใจอยู่ใกล้กันและมีความคิดที่สอดคล้องกัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เพื่อก่อให้เกิดความสามัคคีถึงแม้ว่าจะเป็นความสามัคคีของคนในกลุ่มองค์กร ของชนชาติหรือเผ่าพันธุ์ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้ว มันไม่ง่ายเหมือนกับคำพูดหรือคำขวัญต่างๆที่ตั้งขึ้นมา นอกเสียจากคนที่ไม่มีความเข้าใจต่อความหมายของคำว่าสามัคคี ความสามัคคีของมนุษย์เรานั้นสามารถแบ่งแยกออกเป็นสี่ประเภทนะตามกลุ่มบุคคล ดังนี้ก็คือหนึ่งความสามัคคีที่ถูกทำเพราะบังคับ เป็นความสามัคคีที่อยู่ในสภาพจำยอม ซึ่งมันจะไม่มีความยั่งยืนจะเป็นความสามัคคีแบบชั่วครั้งชั่วคราว นั่นคือเมื่อใดที่ถูกศัตรูลุกลานก็เกิดการรวมตัวกันเพื่อเอาชนะกับข้าศึกศัตรูที่ลุกลาน แต่พอหลังจากนั้นก็หันกลับมาทะเลาะกันอีกเหมือนเดิม สองความสามัคคีที่ถูกบังคับโดยกฎเกณฑ์ต่างๆของประเทศ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุขร่วมกันของคนในชาติ ถ้ามิเช่นนั้นมันจะเป็นผลร้ายของทุกๆคน ความสามัคคีประเภทนี้ก็ยังคงอยู่บนเพียงเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ต่างๆบางครั้งก็จำเป็นต้องแสดงละครเพื่อจะได้ไม่ถูกประเทศชาติลงโทษ สามความสามัคคีที่อยู่ในลักษณะของลัทธิความเชื่อ ซึ่งสังคมก็ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่อยู่ในชั้นประถมโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความคลั่งไคล้ต่อลัทธิความเชื่อของตนเอง ความสามัคคีประเภทนี้ค่อนข้างจะมั่นคงกว่าความสามัคคีดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น แต่มันก็ค่อนข้างจะเป็นอันตรายอยู่มากเหมือนกันเพราะเมื่อใดที่ประชาชนเกิดความลุ่มหลงคลั่งไคล้ต่อลัทธิความเชื่ออย่างสุดโต่ง ในที่สุดมันก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งอย่างรุนแรงของคนในชาติเพราะเหมือนกับการสร้างศัตรูดังเช่นที่เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาทำสงครามกันเพราะลัทธิความเชื่อของแต่ละคนจนในที่สุดความสามัคคีก็หมดความหมายเพราะโลกต้องพินาศย่อยยับอันเนื่องมาจากความสามัคคีที่ยืนอยู่บนลัทธิความเชื่อดังกล่าว ความสามัคคีที่ความสามัคคีที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความสามัคคีแบบผิวเผินเพราะภายนอกเท่านั้นซึ่งยังคงอยู่ในขีดจำกัด ความสามัคคีที่ยังคงใช้เพียงแต่ความคิดสติปัญญาอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของจิตวิญญาณคือสติสัมปชัญญะความรู้สึกแห่งหัวใจมันจะยังคงเป็นเพียงความสามัคคีที่ละหลวม ขาดความมั่นคงและไม่มีความเป็นสากล ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็ล้วนแล้วแต่มีสาเหตุมาจากกิเลสตัณหาของมนุษย์ เพราะด้วยการที่คนเรามีแต่ความเย่อหยิ่งยโสโอหังเห็นแก่ตัวละโมบมีความแค้นและอาฆาตพยาบาทต่อกันและกันนั่นเอง จึงทำให้มนุษย์แตกแยกกัน ความสามัคคีดังกล่าวมานั้นไม่สามารถขจัดกิเลสตัณหาของมนุษย์ออกไปจากตัวได้ มันจะเป็นเพียงความสามัคคีที่เกิดขึ้นภายนอกเท่านั้น ยังไม่ก่อให้เกิดความรู้สึกและผูกพันทางจิตใจ เป็นเพียงแค่ลักษณะของความจำยอมหรือถูกบังคับ สี่ ความสามัคคีอีกประเภทหนึ่งที่มีความมั่นคงและเป็นความสามัคคีที่แท้จริง เป็นความสามัคคีที่มีความเป็นสากลและมีความเป็นศิลปะ เป็นความสามัคคีที่อยู่ ในลักษณะของจิตใจและความรู้สึก ซึ่งสามารถที่จะขจัดกิเลสตัณหาอันเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกัน ถึงแม้จะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน มันจะเป็นความสามัคคีที่สามารถจะผูกมัดมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะต่างเชื้อชาติสีผิวหรือต่างภาษาก็ตาม เพราะมันเป็นความสามัคคีที่มนุษย์ทุกคนเป็นเจ้าของ ความสามัคคีในประเภทนี้เป็นความสามัคคีที่ผูกมัดความคิดและจิตใจของมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือให้มนุษย์มีความเกรงกลัวต่อบาป และมีความรักต่อกันและกัน เกิดเป็นธรรมะสามัคคีความพร้อมเพรียงแห่งธรรมที่ดีงามทั้งหลาย ดังความต้องการที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน การที่มีความเกรงกลัวต่อบาปก็จะช่วยยับยั้งมิให้กระทำในสิ่งที่ผิดต่อมนุษย์ด้วยกัน แล้วมันก็จะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน การมีความรักและความเกรงกลัวบาปก็จะก่อให้เกิดความรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อันนำไปสู่การมีมนุษยธรรมและการให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กรรมที่เราทำเป็นของมนุษย์เราทุกคน ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนชาติใดหรือมีลัทธิความเชื่อแบบใด ส่วนความสัมพันธ์หรือความสามัคคีที่อยู่บนพื้นฐานของลัทธิในแต่ละลัทธินั้น มันก็เป็นของลัทธินั้นแต่อย่างเดียว ไม่ได้เป็นของมนุษย์ทุกคน อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น เช่นเดียวกัน ความสามัคคีที่อยู่บนพื้นฐานของกฎหมายหรือข้อบังคับก็ยังมีข้อบกพร่อง แต่ถ้าเมื่อใด ที่มนุษย์เชื่อกรรมด้วยกันทุกคนแล้ว เมื่อมนุษย์ได้ทำตามที่พระอริยเจ้าได้ทรงแนะนำ ก็จะไม่เกิดการอิจฉาริษยา ไม่เกิดความเย่อหยิ่ง ไม่เกิดความละโมบ และกิเลสตัณหาอื่นๆ ที่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งของมนุษย์ การมีความรักต่อกันและความเกรงกลัวต่อบาป เป็นสิทธิความชอบธรรมของมนุษย์ทุกคน ซึ่งมันสามารถผูกมัดมนุษย์ไว้ด้วยกันได้ มนุษยชาติทั้งหลาย ถ้าหากเรามีความต้องการให้เกิดความสามัคคีขึ้นมาระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เราก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องดังกล่าวมานั้น ความสามัคคีไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดหรือได้ตั้งคำขวัญต่างๆขึ้นมาแล้ว สามารถก่อให้เกิดความสามัคคีขึ้นมาได้ ถ้าหากมนุษย์เรายังคงมีกิเลสตัณหาอยู่ในหัวใจ มันก็จะเป็นการยากที่จะให้เกิดความสามัคคี ถึงแม้ว่าลัทธิความเชื่อแบบเดียวกัน จะมีอุดมการณ์เดียวกันก็ตาม กิเลสและตัณหานี้เองก็จะคอยขัดขวางไม่ให้มนุษย์เกิดความสามัคคี ดังนั้นถ้าหากเรายังคงนิ่งนอนใจและปล่อยให้กิเลสตัณหาคอยครอบงำอยู่ในตัวของเราแล้ว ความพินาศมันก็จะตามมา กิเลสตัณหาสามารถขจัดออกไปได้โดยการสร้างความรักแทนความโกรธ และความเกรงกลัวต่อบาป ไม่โลภ มีปัญญาไม่หลง ถ้ามนุษย์เรายังไม่สามารถควบคุมได้ เพราะกิเลสตัณหาคือที่มาของความขัดแย้ง ในระหว่างมนุษย์ด้วยกัน และเรื่องกิเลสตัณหานี้อีกเช่นกัน ที่น้อยคนไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด ไม่ค่อยจะได้ให้ความสำคัญกัน ความสามัคคีบนความแตกต่าง คุณธรรมในเรื่องของความสามัคคีนั้น ก็คือการสมัครสมาน การปรองดอง การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกลุ่มบุคคล หมู่คณะใดมีความสมัครสมานสามัคคี ก็ย่อมเป็นหนทางนำมาซึ่งความสุขและความเจริญ การจะเกิดความสามัคคีขึ้นมาได้นี้ ไม่ได้เกิดมาจากความสามารถของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของบุคคลทุกองค์กรนั้น เนื่องจากว่า คนเรา ทุกคนนี้ต่างล้วนมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกัน ย่อมส่งผลให้คนแต่ละคนอาจมีความคิดเห็น มีอุดมการณ์หรือมีความเชื่อในสิ่งต่างๆ ไม่เหมือนกันได้ จุดเริ่มต้นของทางมาแห่งความสามัคคีในหมู่ชนนั้น จึงสามารถที่จะให้เกิดขึ้นได้ด้วยการทำความเห็นให้ถูกตรง คือเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเชื่อกรรมและผลของกรรม และการยอมรับในความคิดเห็นของผู้อื่น ในเรื่องการทำความเห็นให้ถูกตรงนั้นสำคัญอย่างไร ที่สำคัญก็เพราะว่าคนเหล่านั้นเมื่อมีความเห็นเช่นไร ก็จะส่งผลให้เกิดความคิดคำพูดและการกระทำไปในแนวทางนั้น ดังนั้นหากบุคคลใดมีความเห็นที่ดีงามถูกต้องก็ย่อมส่งผลให้กระบวนการคิดและการกระทำเป็นไปในทางที่ดี ตรงกันข้ามหากบุคคลใดมีความเห็นที่ไม่ดีงาม หรือบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปจากทำนองคลองธรรมก็จะส่งผลให้แนวคิดและการกระทำเป็นไปในแนวทางที่ผิดเพี้ยนและไม่ดีงามไป การเลือกรับเอาความเห็นใดความเห็นหนึ่งมาประดิษฐานไว้ในจิตใจของหมู่คณะหรือกลุ่มบุคคลใดจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคัดเลือก และพิจารณาซึ่งแนวความเห็นนั้นๆอย่างละเอียดถี่ถ้วนเป็นอย่างดีเสียก่อน มิเช่นนั้นแล้วความสามัคคีของกลุ่มบุคคลที่รับสมาทานมาซึ่งความเห็นที่ผิดหรือไม่ดีนั้นยิ่งมีจำนวนมากเท่าไหร่ก็กลับจะยิ่งส่งผลร้ายหรือส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อบุคคลอื่นๆสังคมหรือองค์กรอื่นๆได้เป็นจำนวนมากตามไปด้วยส่วนเรื่องการยอมรับความเห็นของผู้อื่นนั้นก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญในการที่จะกระทำให้เกิดความสามัคคีในองค์กร หรือหมู่คณะขึ้นมาได้ เนื่องจากว่าความเห็นของคนแต่ละคนนั้นอาจแตกต่างกันได้ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และมุมมองเหมือนคนที่มองสิ่งใดเพียงด้านเดียวก็ย่อมเห็นเพียงด้านเดียวมองสองด้านก็ย่อมเห็นสองด้าน หากบุคคลใดมองเห็นได้ทุกด้านทุกทิศทางก็ย่อมเห็นสิ่งต่างๆได้รอบด้านทีนี้หากบุคคลใดยึดมั่นถือมั่นแต่เฉพาะในสิ่งหรือในด้านที่ตนได้มองเห็นหรือได้รับรู้โดยปฏิเสธมุมมองในด้านอื่นๆเสียหมดนั้นก็จะทำให้เกิดความแตกแยกเกิดความทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นในหมู่คณะหรือองค์กรนั้นขึ้นมาส่วนจะแตกแยกออกไปมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่ที่จำนวนของมุมมองในแต่ละด้านที่เกิดขึ้น และระดับการยึดมั่นถือมั่นในมุมมองของแต่ละด้านนั้นของตัวบุคคล ทั้งๆที่จริงแล้วหากเราพิจารณาดูให้ดีอย่างละเอียดรอบคอบมุมมองในแต่ละด้านที่แตกต่างกันทั้งหมดเหล่านั้นก็คือองค์ประกอบหรือชิ้นส่วนแต่ละชิ้นที่เมื่อนำเข้ามาประกอบกันแล้วก็จะหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันแท้ๆโดยสภาพที่เป็นอยู่เหมือนนิทานเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับนิ้วทั้งห้าที่นิ้วแต่ละนิ้วต่างก็บอกว่าตนมีความสำคัญมีประโยชน์อย่างไรซึ่งมันก็เป็นจริงเช่นนั้นแต่ว่าหากนิ้วทั้งห้าต่างแยกตัวออกไปอยู่เดี่ยวๆโดยปราศจากฝ่ามือที่กว้างใหญ่เป็นที่ยึดเหนี่ยวนิ้วทั้งห้าเอาไว้ด้วยกันแล้ว ความสามารถของนิ้วแต่ละนิ้วนั้นก็จะไม่สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือบังเกิดขึ้นได้เลยทางมาแห่งความสามัคคีนั้นจึงสามารถบังเกิดขึ้นมาได้ด้วยการพยายามยอมรับในความเห็นของผู้อื่นมิใช่เพียงแค่เฉพาะความเห็นที่เข้ากันหรือถูกใจเราเท่านั้น แต่ควรจะพิจารณายอมรับในความเห็นของทุกๆคน ความเห็นของทุกๆผู้ทุกคนและด้วยการยอมรับในทุกความเห็นของทุกๆคนนี้เองจะทำให้เราสามารถมองเห็นถึงองค์ประกอบหรือรายละเอียดขององค์กรหรือหมู่คณะนั้นๆได้ทั้งหมด การมองเห็นในด้านต่างๆนี้เอง จะทำให้เป็นทางมาแห่งการเรียนรู้เป็นทางมาแห่งปัญญาความรอบรู้ ซึ่งความจริงแล้วคนเราแต่ละคนนั้นต่างก็มีสติปัญญามีศักยภาพในตนเองอยู่ แต่การจะใช้สติปัญญาหรือศักยภาพของตนเองนั้นจะไม่ได้ผลเลยหากบุคคลนั้นๆไม่มองไปยังเนื้อหาหรือมุมมองในด้านต่างๆของสิ่งที่ตนจะศึกษาพิจารณาเรียนรู้นั้นหากบุคคลใดสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในรอบด้านทุกแง่ทุกมุมขององค์กรหรือกลุ่มหมู่คณะนั้นๆได้ก็ย่อมจะทำให้เกิดความรู้เกิดสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการ แนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมและหากทำให้ทุกๆคนในองค์กรนั้นมีคุณสมบัติเช่นนี้ได้ องค์กรหรือหมู่คณะนั้นก็จะเป็นเหมือนนิ้วทั้งห้า ที่ต่างก็ทำหน้าที่ของตนเองที่แตกต่างกันในบางเรื่อง และทำหน้าที่ที่สอดคล้องกันตรงกันในบางเรื่องได้โดยการตั้งอยู่บนความยึดเหนี่ยวของฝ่ามืออุ้งมือเข้าไว้ด้วยกันโดยสรุปแล้วการทำความเห็นให้ถูกต้องให้ถูกตรงคือเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเชื่อกรรมและผลของกรรมกับการยอมรับความเห็นของผู้อื่นนั้นจึงเป็นหลักวิธีที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ในการที่จะทำให้เกิดความสามัคคีอันดีงามและถูกต้อง เกิดขึ้นมาในตัวตน และในหมู่องค์กรต่างๆได้ เหตุที่ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ก็มีสาเหตุ หกประการด้วยกัน ความทะเลาะวิวาทกันนั้นหรือความแตกสามัคคีนั้นมีสาเหตุอยู่หกประการที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาในสังคม โดยเฉพาะข้อที่หนึ่งเป็นผู้มักโกรธ หรือเป็นผู้มักผูกโกรธ ข้อที่สองเป็นผู้ลบหลู่ ตีตัวเสมอข้อที่สามเป็นผู้มักริษยามีความตระหนี่ข้อที่สี่เป็นผู้โอ้อวดมีมารยาข้อที่ห้าเป็นผู้มีความปรารถนาลามกมีความเห็นผิดจากทำนองของธรรมและข้อที่หกเป็นผู้ยึดมั่นในความเห็นของตน คือไม่ยืนอยู่บนหลักธรรม คือไม่มั่นคงในหลักธรรมอันพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วมักถือรั้นคลายได้ยาก ซึ่งพระพุทธดำรัสที่ตัดเหตุแห่งการวิวาทบาดหมาง ถึงความแตกแยกสาสามัคคีในหมู่คณะหกประการที่กล่าวมานั้น หมายถึงว่าบุคคลผู้เป็นเช่นนั้นย่อมไม่เคารพยำเกรงในพระพุทธคุณในพระธรรมคุณในพระสงฆ์คุณอยู่คือไม่หนักแน่นในพระพุทธไม่หนักแน่นในพระธรรมไม่หนักแน่นในพระสงฆ์แล้วก็ย่อมไม่กระทำให้บริบูรณ์ในสิกขาสามคือในการศึกษาอบรมกาย วาจาและใจให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ โดยการปฏิบัติศีลและสมาธิ และไม่กระทำให้บริบูรณ์ในการศึกษาอบรมปัญญาโดยการปฏิบัติสมถวิปัสสนาภาวนาให้เห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริง รวมเป็นการไม่ปฏิบัติไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาให้เจริญให้บริบูรณ์ให้ถึงอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญา อันเป็นทางให้ถึงมรรคผลนิพพานที่สุดแห่งทุกข์ทั้งปวงและเป็นที่บรมสุขอย่างถาวร เมื่อบุคคลไม่กระทำให้บริบูรณ์ในไตรสิกขาดังกล่าวมาแล้วโอกาสที่จะเป็นผู้มักโกรธมักผูกโกรธไว้ เป็นผู้ลบหลู่ตีตนเสมอเป็นผู้มักอิจฉาริษยามีความตระหนี่เป็นผู้โอ้อวดมีมารยาเป็นผู้มีความปรารถนาลามกมีความเห็นผิดจากทำนองของธรรมเป็นมิจฉาทิฏฐิผู้ยึดมั่นในความเห็นของตนอย่างผิดๆโดยไม่มีจุดยืนอยู่บนหลักธรรมวินัย คือไม่มั่นคงอยู่ในหลักธรรมอันพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วมักถือรั้นคลายได้ยากเช่นนั้นก็มีโอกาส เป็นได้มากและนี่เองคือมูลเหตุ แห่งการทะเลาะวิวาทบาดหมางถึงความแตกสามัคคีในหมู่คณะไปตามส่วนแห่งกิเลสตัณหาและมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดที่เกิดในจิตสันดานของตนเอง และสิ่งที่จะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสถึงสารานิยธรรมหกประการ ซึ่งสารานิยธรรมหกประการนั้นถ้าใครได้ศึกษานะได้ลงมือปฏิบัติตามหลักของสารานิยธรรมหกประการบุคคลนั้นก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นมาทันทีความสมัครสมานสามัคคีนะโดยเฉพาะตามหลักสารานิยธรรมนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะได้ตรัสไว้เพื่อให้พุทธบริษัท มีความสมัครสมานสามัคคีมีความปรองดองเกิดสมานฉันท์มีความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของหมู่คณะ โดยเป็นคุณเครื่องทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตามให้เป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่นเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกันให้ระลึกถึงกันและเป็นไปเพื่อความไม่วิวาทบาดหมางซึ่งกันและกัน ซึ่งชื่อว่าสารานิยธรรมหกประการนั้นมีดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งเข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้อที่สองเข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ข้อที่สามเข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลัง หลักปฏิบัติธรรมสามประการข้อแรกนี้หมายความว่าจะเป็นภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือหมู่ชนทั้งหลายที่อยู่รวมกันในสังคม จะปฏิบัติต่อเพื่อนด้วยกันนะเพื่อนพรหมจารีเพื่อนธรรมจารีหรือเพื่อนผู้ร่วมงานทั้งหลายก็คือ เพื่อนพรหมจารีก็คือเพื่อนผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันนะทั้งปฏิบัติต่อกันในระหว่างหมู่ชนทั้งหลายด้วยจิตเมตตาทั้งต่อหน้าและลับหลังได้แก่ช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนหรือในระหว่างบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคมในประเทศชาติเดียวกันด้วยจิตใจเอื้ออาทรต่อกันด้วยความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันและด้วยความปรารถนาดีต่อกันคือด้วยความรัก ปรารถนาต่อเพื่อนร่วมชาติร่วมประเทศเดียวกันให้อยู่เย็นเป็นสุขให้พ้นทุกข์ได้แก่ช่วยพยาบาลนะหรือช่วยรักษาผู้เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยการให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์หรือด้วยความเอื้ออาทรคิดปรารถนาดี ปรารถนาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันและกันนะดังนี้เป็นต้น ในส่วนข้อที่สี่ก็คือลาภอย่างใดอย่างหนึ่งที่ประกอบด้วยธรรมได้มาแล้วโดยธรรม คือทรัพย์สมบัติที่ได้มาโดยธรรมโดยที่สุดแม้เพียงอาหาร ถ้าเป็นของพระก็คืออาหารในบาตรที่ได้ไปบิณฑบาตมาก็ไม่หวงโดยการ แบ่งลาภนั้นกับเพื่อน พรหมจารีทั้งหลาย นะสำหรับสาธุชนผู้อยู่ร่วมในสังคมในประเทศชาติเดียวกันก็คือรู้จักแบ่งปันผลประโยชน์ที่ได้มาโดยชอบธรรมให้แก่กันและกันไม่หวงไว้บริโภคใช้สอยเฉพาะตนแต่ผู้เดียวนั่นก็เป็นข้อที่สี่ส่วนข้อที่ห้านั้น ศีลอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นศีลที่อันวิญญูชนสรรเสริญไม่เกี่ยวด้วยตัณหาและทิฏฐิเป็นศีลที่เป็นไปเพื่อสมาธินะภิกษุภิกษุณีนะสามเณรสามเณรีเป็นผู้ถึง พร้อมด้วยความเป็นผู้มีศีลเสมอกันในศีลดังที่กล่าวมาแล้ว ก็เรียกว่าในหมู่ชนทั้งหลายนะทั้งต่อหน้าและลับหลัง ในสารานิยธรรมข้อที่ห้านี้พระองค์ได้แสดงข้อปฏิบัติที่จะให้เกิดความสามัคคีปรองดองกันในระหว่างนะเพื่อน ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือเพื่อนมนุษย์ผู้อยู่ร่วมกันในสังคมอันจะยังความสันติสุขให้เกิดขึ้นและเจริญขึ้นได้อย่างแท้จริงนั้นคือความเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สมบูรณ์เสมอกันชื่อว่าศีลสามัญญตาทั้งต่อหน้าและลับหลังภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ตาม ตามส่วนของภิกษุนะสามเณรก็มีศีลตามส่วนของเณร นะอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมสาธุชนก็มีศีลตามส่วนของตนก็คือญาติโยมก็มีศีลห้านะศีลห้าบริสุทธิ์ก็เรียกว่าในสังคมนั้นก็เป็นศีลสามัญญตา ถ้าในหมู่คณะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันหรือในหมู่ชนในสังคมในประเทศชาติเดียวกัน มีผู้ทุศีลอยู่ร่วมกัน อยู่ร่วมหมู่คณะกันมากเพียงไรย่อมก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่สังคมหรือหมู่คณะได้มากและย่อมเป็นที่รังเกียจของผู้มีศีลเพียงนั้น และโดยเหตุนี้ความแตกร้าวก็จะเกิดขึ้นได้มากเพราะเหตุนั้นศีลสามัญญตาคือความเป็นผู้เสมอกันในศีลที่บริสุทธิ์และ สมบูรณ์เสมอกันจึงเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันด้วยสามัคคีธรรม อันยังให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะในหมู่พุทธบริษัทในชนทั้งหลายนะหรือในประเทศชาติในสังคมของเราอย่างมั่นคงได้ นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักธรรมข้อที่ห้าส่วนข้อที่หกก็คือทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งประเสริฐเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ ย่อมนำออกจากทุกข์โดยสิ้นเชิงโดยชอบแก่ผู้กระทำทิฏฐินั้น นะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิภิกษุก็ดี พุทธบริษัททั้งหมดก็ดี ต้องมีกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ก็หมายความว่าในสังคมประเทศชาติใดมีบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบอยู่ร่วมกันมากเพียงไรย่อมก่อให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนแก่ผู้อื่นในสังคมเดียวกันได้มากเพียงนั้น ก่อนที่จะยุติปาฐกถาธรรมในวันนี้ ขอให้ชาวไทยทั้งปวง จงตั้งสัตยาธิษฐาน ว่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ จงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญในไอศูนย์ราชสมบัติ ทรงแผ่พระบารมีปกป้องพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งปวง ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนาน ขอถวายพระพรและขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังรายการโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องความสามัคคี โดยพระมหาประนอมธรรมาลังกาโล วัดจากแดง จังหวัดสมุทรปราการ